ยกระดับการรักษาพยาบาลพร้อมบริการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก โดยในประเด็นที่ 1 เราจะส่งเสริมให้มีผู้ประกอบการโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเพิ่มมากขึ้น เมืองพัทยาจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขออนุญาตต่างๆ ทั้งการขออนุญาตก่อสร้างอาคาร การขออนุญาตที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการโรงพยาบาลทั้งหมด ขณะเดียวกัน เราจะเชื่อมโยงโครงข่ายทางด้านสาธารณสุข เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะไปใช้บริการโรงพยาบาลใดก็ตามในเขตพื้นที่ของเมืองพัทยา ให้สามารถให้บริการพี่น้องได้อย่างรวดเร็วตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน และในประเด็นที่ 2 เราจะจัดโรดโชว์ให้คนทั่วโลกมาใช้บริการการรักษาพยาบาลในเมืองพัทยาของเรา ประเด็นที่ 3 เราจะจัดแพ็กเกจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นอกจากผู้คนจากทั่วโลกจะมาใช้บริการด้านการรักษาพยาบาลแล้ว เขายังมีผู้ติดตาม สามารถที่จะมาท่องเที่ยว เรามีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย ในเมืองพัทยาของเรา ทั้งการท่องเที่ยวกลางวัน การท่องเที่ยวกลางคืน ซึ่งจะทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาในเมืองพัทยาของเราเป็นจำนวนมหาศาล นั่นคือการสร้างเมืองในบริบทที่ 2